ถ่ายคลิปทันบ้างไม่ทันบ้าง ฝนอยากจะถ่ายคลิปให้ลูกค้าทุกท่านได้รับชมว่า ลูกค้าหลาย ๆ ท่านไว้วางใจมาซื้อสินค้าถึงหน้าร้านและทางออนไลน์ ขอขอบคุณบริษัทแบสเตอร์ซิตี้จำกัด จัดเครื่องสูบน้ำดีเซล DINOZO สิบห้า แรงม้า ติดปั๊มแรงดันสูงขนาด สาม นิ้ว พร้อมชุดสายดับเพลิงครบชุดไปใช้ในโรงงาน ต้องบอกว่ากระแสดังไกลทั่วประเทศจริง ๆ เพราะประสิทธิภาพไม่ธรรมดา ส่งน้ำในแนวราบได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย เมตร และสามารถใช้ในงานให้น้ำสปริงเกอร์ big gun ให้น้ำสปริงเกอร์ในงานดับเพลิง งานส่งน้ำขึ้นเขาขึ้นควน แถมสามารถดูดน้ำอัตโนมัติ โดยไม่ต้องล่อน้ำ สะดวกสุด มีรีวิวให้เห็นจริงถึงกล้ามาบอกขนาดนี้ ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมาก ลูกค้าจะไม่ได้ความแรง ความคุ้ม และประสิทธิภาพจากปั๊มน้ำทั่วไป เพราะหน้าตาปั๊มอาจเหมือนกัน แต่ประสิทธิภาพไม่เหมือนกัน ขอฝากไว้ให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่อยากจะได้เครื่องสูบน้ำดีเซล ที่คุ้มครบแรงจบทีเดียว เพราะแบรนด์ DINOZO สร้างมาเพื่อชาวเกษตรกรไทย ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจให้เราดูแล ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถมาดูสินค้าได้ที่ร้าน หรือจะสั่งซื้อทางออนไลน์ได้เหมือนกัน สามารถสอบถามเข้ามากับทางร้านก่อนได้เลยค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะนะคะ